แรงโว้ยแรงแรงมากจังหวะนี้แรงแรงแรงเกินไปไหนแล้ววะ <laughs> แหลกเซิร์ฟยังแหลกอะแจก
กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับ และคุณก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม hok นะครับผมซึ่งฮีโร่ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ก็คือน้อง Ying นะครับผมตำแหน่งก็คือ jungle นะครับได้ข่าวว่าน้องจะเข้า ROV เร็วๆนี้นะครับผมซึ่งข่าวลือก็หนาหูมากว่าน้องสามารถฟาดกับฟลอเรนติโนได้โอ้ยแอคใส่กันได้เลยประมาณนั้น
พี่ชายครับแล้วน้องเล่นยากไหมครับ
ตัวของน้อง Ying นะครับค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ค่อยช่ำตัวน้องเท่าไหร่แต่ผมพออธิบายคร่าวๆของน้องได้นะครับผมโอเคเรามาทดสอบฮีโร่กันก่อนเลยดีกว่าครับผม
และนี่ก็คือโหมดทดลองฮีโร่ก่อนนะครับผมซึ่งเกมจริงอยู่ต่อจากนี้รับรองว่าเดือดปุดๆ
เรามาฟัง skill คร่าวๆของน้องกันดีกว่าครับผมซึ่งผมจะอธิบายง่ายๆตามสไตล์จ่างูนะครับผมเพราะจ่าเนี่ยค่อนข้างที่สมองน้อยนิดนึงดังนั้นอธิบายง่ายๆเลิศ
พี่ครับรีบสอนเลยครับผมอยากเอาไปลำใส่กับฟอร์เรน
เริ่มที่ skill ติดตัวของน้องก่อนดีกว่าครับผมทุกการใช้ skill เนี่ยจะได้ stat หนึ่ง stat สูงสุดสาม stat นะครับผมและแต่ละ stat เนี่ยก็มีรูปแบบแตกต่างกันไปเริ่มต้นที่ stat ที่หนึ่งก่อนนะครับผมหลังจากใช้ skill แล้วได้หนึ่ง stat แล้วปุ๊บพอตีปกติปุ๊บน้องจะควงกระบองและสามารถเดินได้นะจ๊ะ
ส่วน skill ที่หนึ่งเป็น skill งัดฝ่ายตรงข้ามขึ้น
และเมื่อน้องเก็บได้สอง stat นะครับการตีปกติของน้องเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการแทงหอกคล้ายๆกับเลียวม้านะครับผม
ส่วน skill ที่สองของน้องคือการกดค้างและสามารถวิ่งเร็วสามารถข้ามขือได้ด้วยนะ
และส่วนการเก็บ stack ที่สามนะครับผมเราต้องกด combo นะครับผมซึ่ง combo ง่ายสอง หนึ่งแล้วก็ ulti ส่วนการโจมตีปกติของ stack ที่สามจะเป็นการกระโดดหมุนเมื่อกี้แล้วก็ฟาดลงมานะครับผม
และส่วน ulti ของน้องก็คล้ายของอ้อยนะครับผมที่กระโดดไปด้านหน้าแล้วถอยมาด้านหลังอะไรประมาณนั่นแหละ
combo จะทันอีกหนึ่งรอบนะครับสอง หนึ่ง ulti แล้วค่อยตีธรรมดาจะกระโดดขึ้นแล้วฟาดเฟรมอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนถ้าศัตรูไม่ตายหรือสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยก็แต่เถอะปล่อยไปตามยถากรรมอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด <laughs> ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเลย
อุ๊ยตายแล้วลืมบอกไปหลังจากที่คุณกดใช้ ulti เรียบร้อยปุ๊บคุณสามารถกด ulti ได้อีกหนึ่งรอบมันจะเป็นการปาดเหมือนมาหลอดอะแต่เป็นกำแพงไฟ
อุ้ยตายแล้วลืมไปโอเคเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูว่ามันปาดยังไงนะครับผมอ่ะสอง หนึ่ง ulti ปุ๊บแล้วก็กดปาดเมื่อกี้ที่เป็นไฟเนี่ยแหละครับคือกดปาดแล้ว
โอ้ยพี่ชายอธิบาย skill ได้ห่วยแตกมากพี่แบบนี้ผมจะลำกับฟอร์เรนสู้เลย
ก็ช่องเรามันไม่มีสาระความรู้อ่ะแค่อยากอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจ skill คร่าวๆถึงจะดูเกมสนุกอ่ะเข้าใจใช่ไหมถ้าทุกคนไม่รู้ skill มันก็ดูเกมไม่รู้เรื่องอ่ะผมต้องมาอธิบายด้วยด้วยหัวสมองอันน้อยๆของผม
โอ้ยจ่ายแล้วทำคลิปดิบดีเพิ่งเล่นสองทีบอกว่าเปรอ
พูดมาก shut up ซาว่าหุบแค่เหลืองๆของคุณไปยินดีต้อนรับคุณผู้ชมอีกรอบนะครับเข้าสู่เกม hok กับฮีโร่น้อง Ying นะครับผมคุณผู้ชมคงรู้ skill คร่าวๆของน้องไปแล้วอ่ะคราวนี้เรามาลง rank Gold ตึงๆกันไปเลยทุกคนอาจจะบอกว่า rank Gold พี่มันน้อยกันไปอืม
สเมิร์ฟเยอะแยะเต็มไปหมดเลย สเมิร์ฟมีทุกวงการ ส่วนมากก็เป็นผู้เล่น ROV เก่าเลย
ล่าสุดผมไปเจอเสมอในวงการหมากรุกด้วย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์น้องห Ying เกมตึง
โอ๊ยใจแล้วเกมนี้มีผีเสื้อขี่ปลา
อยู่ป่ามันเหงาเหล่า monster แล้วอยากเหลาคนบ้างไปกันบูเฮา skill สองลากยาวเอาละบูเฮานี่ไง skill หนึ่งตามด้วย ulti ผม combo มั่ว <laughs> เมื่อกี้ combo ไม่ติดไม่ได้ครบสาม stack แต่ก็ได้อยู่
เมื่อกี้เหมือนผมเห็นคุณพี่กดตีก่อนที่มันจะครบสามแตกอะพี่
และสำหรับใครต้องการจะเติม hok นะครับผมที่ skin สีสวยก็เติมในไทยเราได้นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay ครับผมรับเติม hok เกมออนไลน์แทบทุกชนิดอ่ะเติมได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับถูกกว่าเติมเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์และอย่าลืมใส่ Code ส่วนลดของผมด้วยนะลดเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะแล้วก็เกม hok เนี่ยเวลาเติมใช้แค่ Open ID เท่านั้นไม่สิเขาไม่เรียกว่า Open เขาเรียกว่า ยู ไอ ดี เออสามารถได้รับส่วนลดเยอะแยะมากมายจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะถูกกว่าเติมเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องนี่เลยเพจเจยุ้ยเติมเกมสบายใจ
เกือบจะดีอยู่แล้ว
แล้วก็ stack ของน้องหญิงนะครับผมที่ผมลืมบอกไปก็คือต่อให้น้องเก็บ stack มาเยอะขนาดไหนจะผ่านไปไม่กี่วินาที stack น้องก็จะหายไปทันควันเรียบร้อยแล้วก็ต้องมานั่งเก็บใหม่นะจ๊ะเฮ้ยก็ยัดเลย combo คืออะไรนะผมลืม
เออพี่ชายจำได้ว่าพี่สอนผมกดสองกดหนึ่งแล้วค่อยกด ulti และจากนั้นค่อยตีครับพี่ชาย
โทษดีน้องชายพี่ลืมไปหน่อยเอาเป็นว่าเดี๋ยวไอ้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 ใจเย็นไอ้เออ
โอ๊ยตายแล้วพี่ชายกูโดนโมทอสเหลี่ยมแล้วสภาพแบบนี้มันจะไปสู้ฟอร์เรนได้เหรอพี่
สู้ได้ฟอร์เรนลำไม่ได้อะบอกเลยเพราะนอนส่วนมากอยู่บนอากาศ <laughs> ไม่เคยได้อยู่กับที่ถ้าฟอร์เรนลำยิงได้ก็โคตรโหดแล้วล่ะ
หวังว่าเข้า ROV มาเขาคงไม่ปรับ skill นะพี่ชาย
ไอ้เต้าโมทอสเล่นเราซะแสบเลยเมื่อกี้หรือใน hok จะเรียกว่าอาเธอร์นะครับผมดังนั้นเฮ้ยยัดเลยจะหนีไปไหนล่ะโมทอสสองหนึ่ง ulti จู้ตี ไม่สนุกอะ combo มันมากเลยอะ
และช็อตที่กระโดดสูงๆแล้วหวดลงมา หัวแบะ
สำหรับคนอื่นไม่รู้นะครับผมแต่สำหรับผมผมจะเรียกนอนว่าหมานินมังกรนะจ๊ะมันไม่เหมือนตรงไหนอะ
ขาดแค่สุดสาครครับพี่
เอาละครับคุณผู้ชม ulti ไม่พร้อมใช้แค่ใจสู้เอาเดินเข้าไปยกหน้าด้านๆแบบนี้แหละส่วนที่เหลือก็ตีสนกดเชื่อเบื่อทวงตีตีตีเอ้ยทำไมผมไม่โดนดูดวะ เอ้าเมื่อกี้เต้าแต่ก็ยืนดูดต่อหน้าผมเลยนะแต่ผมไม่โดนดูดวัดเออช่างมันถือว่าเป็นการเติมดวง hok เติมดวงได้ด้วย
ไว้ใจแล้วเฮดโอเคแสง
นอนหยินมาแล้วเอาป้อมเลยพี่จ๋าไม่ทันตัวนู้นเฮ้ยใครอะ ulti ยัดเลย แล้วก็ปาด
ทำอาณาเขตไว้ประมาณว่าอย่าข้ามมาเด้อ
นักเกมตอนนี้มีแต่ผมกับออฟที่พอเล่นได้นะครับผมส่วนฝ่ายตรงข้ามที่ดันป้อมแบบดันนักดักโอ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวสู้ไวโอเลตไม่ได้โอ้โห เพื่อนเข้าไปก่อนเลยรอ ulti เรามาแป๊บหนึ่ง
มาแล้วจ้ะ
ชาร์จ ulti ยัดเคลมกระโดดย้ายปูมเรียบร้อยได้ไวโอแต่ตาย
ตอนกระโดดและสับหัวลงมาสะใจสะใจ
แล้วจะดันอะไรขนาดนั้นล่ะพ่อคุณดันกันเหลือเกินดันกันเหลือเกินงัดขึ้นเรียบร้อยล้านช็อตไอเนี่ยผมไม่โดนดูดจริงจังเลยนะเนี่ยผมไม่โดนดูดจริงจังเลยนะเนี่ยทำไมวะ
ฝากคนที่รู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะเพราะตอนนี้คาใจคาใจ
mage ฝั่งตรงข้ามรู้สึกจะเป็นเตียวเซียนนะ
เตียวเซียน
เตียวเซียน flicker ดีเลยเหรองานขึ้นเตียวเซียนจ๋าเตียวเซียนเตียวเซียนอ้าวไม่ได้
ไว้ใจแล้วหน้าแหกเบย
เกมก็ไม่ได้นำขนาดนั้นนะแต่ผมรู้สึกว่าอยากหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าดูที่มันจะไหวเปล่าวะ ขอลองหน่อยละกันยา ยา บู อุ้ยไม่เชิงหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหรอกแต่ก็เข้าไปเปิดสามตัวได้อยู่
คือคุณพี่จะรู้ไหมว่าคุณพี่ไม่ได้สักตัวเลยนะเมื่อกี้
เอาใหม่ขอแก้ตัวอีกทีเพราะตัวน้องหญิงเนี่ยเปิดไฟมันมากเข้าไปเฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยงัดเลยยาย สนุกสนุกสนุกสุดๆไปเลยโดยเฉพาะเวลาที่กระโดดสับหัวที่สนุกเหลือเกินงานกันวูดตีปรุงวู้ ไม่สนุกอ่ะตัวนี้เล่นสนุก
ไม่แน่ว่าเข้า rov แล้วจะกลายเป็นเมนตัวใหม่ก็ไม่รู้นะ
มาเพื่อนหมูเฮาเปิดไฟได้เปิดไฟเลยเพื่อนแต่ถ้าเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูหญิงวิ่งไปเปิดก็ได้ ยาฮูฮูยา บู จะหนีไปไหนละแกลกเรียบร้อยเฮ้ยงานเรียบร้อย สนุกอะมาพวกคนหมูเฮาเอา dark กัน
ความเก่งให้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ความสนุกให้ล้านหนึ่งเลย
เอาจริงๆนะไอตัวน้องหญิงเนี่ยก็ไม่ถือว่าถึกนะถ้าจะตีเทียบความถึกเนี่ยก็ประมาณเอ่อถึกน้อยกว่าเอมิลี่ระดับหนึ่งเลยแหละแต่ก็ยังพอเล่นได้
เล่นสนุกเราให้อภัย
แล้วฝ่ายตรงข้ามจ้องที่จะแย่ง dark อะไรขนาดนั้นแม่คุณแป๊บนึงขอตี dark เสร็จแล้วจะไปสนุกด้วย มาแล้วจ้า ลูกผู้ชายพันธุ์ดีมาแล้วจ้า เฮ้ยจะหนีไปไหนละดักหน้าดักหลังไว้หมดแล้วเพื่อนเพื่อนมอบสนิทดี ชอบอ่ะจังหวะกระโดดแล้วฟาดลงหัวโคตรเท่เลย
เอาจริงๆนะมันลำมันกว่าหยานอีกนะเนี่ย
มาหมูเฮาใครไม่กล้าเข้าเดี๋ยวเราเข้าให้เองเพื่อน
ไปแล้วจ้าได้เวลาคอมโบ
โอ้โหโดนอะไรบ้างวะยายยายกระโดดขึ้นจูฟูงัดเลยหูยงัดเลยว้า ค่อนข้างที่จะมั่วนะแต่มันมั่วแล้วมันสนุกอะ
โอ้ยทำไปเล่นไปมัวๆแบบนี้สิบสามคิวแล้วนั่นน่ะ
และอีกหนึ่งตัวที่ผมสนใจนะครับผมที่คุณเห็นลำๆอยู่เนี่ยฝ่ายผมเนี่ยเป็นออฟฝ่ายผมนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าน้อนคือตัวอะไรแต่มันน่าเล่นมากเอาไว้โอกาสหน้าผมจะลองเล่นดูดีกว่ามันแลดูโหดโหดและสุดท้ายถ้าไม่ผิดพลาดแล้วก็สามารถชนะได้แบบสวยงามครับผ มน้องหญิงนี่ความเก่งให้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ความเล่นมันนี่ผมให้เต็มล้านเลย
เป็นล้านเลยอะพี่
และคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูด้วยนะ ซึ่งช่วงนี้จ่างูต้องการกำลังใจ มากๆ เพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรทำอะไรก็ดูแย่ไปหมด เป็นช่วงขาลงของจ่างูโดยแท้ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ อยู่ด้วยกันนานๆก่อน ยังไม่ได้อยากจะปิดช่อง เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับผม ช่วงนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฝน ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย รักและเป็นห่วงทุกคนเหมือนเดิมนะจ๊ะ ถ้าอยากให้เล่นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะเออ